อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะขึ้นภาคปฏิบัติเหรอ
อะไรจ้าอาจารย์นมัสการเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์
หนูนมัสการค่ะ
โอ้ไม่ต้องนมัสการสวัสดีพออาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมาขึ้นภาคปฏิบัติแล้ววันนี้
ไม่เราก็อยากจะรู้ว่าการดื่มอ่ะมันเป็นอะไรที่มันผิดวินัยผิดศีลมากนักเหรอ
มันก็ไม่ได้ผิดมากแต่มันนำไปสู่ความผิดเฉย
หรอ มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ
ๆใช่คือถ้า อืม
คนที่รู้จักกันนะเขาทำบุญขึ้นบ้านใหม่เขาก็เชิญเราไป ทำกับข้าวเราก็ทำข้าวต้มมหาเศรษฐี ใส่แต่ของดีๆแพงๆแล้วฉันก็ลืมไป
อืม
ใส่เหล้าจีนลงไปซะหลายฝา
<laughs>
ปรากฏว่าพระเก้ารูปนะก็ฉันกันอร่อยอร่อยแล้วก็ขอเบิ้ลทุกคนก็หันมามองว่าฉันกำลังทำบาปมหันต์นี่ยังอยู่ในใจฉันอยู่เลยอาจารย์เบียร์
ไม่มันไม่เป็นไรหรอกมันเป็นยาที่มันเป็นส่วนผสมของอาหารเฉยๆ
ใช่แล้วก็
ไม่มีปัญหา
ต้มและแอลกอฮอล์มันก็หายหมดใช่ไหม
ใช่มันก็ระเหยไปบ้างเป็นเรื่องปกติมันไม่ทำให้เกิดความมึนเมาไง มันก็จะไม่เป็นไม่นับเป็นส่วนผสมของอาหารนี่ไม่มีผลอะไรเพราะมันทำความร้อนมันก็ระเหยไปตามเหตุตามปัจจัย
เหรอ งั้นฉันก็ทำขนมเค้กทำอะไรต่ออะไรใส่เหล้ารำให้มีกลิ่นหอมๆฉันถวายฉันก็ตะขิดตะขวงใจว่าฉันบาปน่ะ
ไม่บาป มันไม่ได้มีหมูมันไม่ได้กินแล้วมันทำให้เมามันทำให้เมาไม่ได้ถ้ามันทำให้เมาไม่ได้เนี่ยผิด
ก็นั่นละสิ ฉันก็ว่าไม่บาปนะเพราะวันนั้นน่ะฉันก็กลับมาฉันเอาเค้กไปให้อาจารย์เบียร์ฉันก็กระหน่ำเหล้าลำไปนะวันนั้นน่ะ
เออ <laughs> มีเจตนาทำให้อาจารย์เมาไหมล่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าฉันไม่ได้มีเจตนาคือมันเป็นสูตรและเป็นตำรับอะแต่อบแล้วมันก็ระเหยอะ
ใช่มันโดนความร้อนก็ระเหยไปไม่มีอะไรมันไม่ได้ติดมามันแค่เป็นส่วนผสมของอาหารเฉยๆไม่ผิดไม่ผิด
เออ ก็นึกว่าถ้าฉันบาปนะฉันจะมาถามว่าฉันจะไปทำบุญกี่วัดจะทอดผ้าป่าทอดกฐินขนาดไหนฉันถึงจะหายบาปน่ะ
ผมไม่หายอะนะ ไม่หายปัญญาอ่อนอะนะบาปมันไม่บาปหรอก
เออ
บาปไม่บาปอะนะ
<laughs> คือฉันไปกังวลเท่านั้นเองอ่ะมันอยู่ในใจตลอดเลยแสดงว่าต่อไปนี้ฉันไม่ต้องกังวลแล้วนะอาจารย์เบียร์
มันต้องกังวลแหม ถ้ากังวลจะกระหน่ำขนาดนั้นเหรอนี่ขนาดกังวลนะเนี่ยยังกระหน่ำขนาดนี้นะ แหมกังวล
แต่
หายไปกี่พันปอนด์ขายไปกี่พันก้อนพันปอนด์แล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่แต่มันก็ต้องใส่มันอยู่ในสูตรแต่วันที่ทำข้าวต้มอ่ะคิดตลอดเวลาเลยทุกคนก็หันมามองฉันว่าฉันไม่ควรทำแต่แหมพระท่านฉันแล้วก็ท่านขอเพิ่มอะไรเงี้ยฉันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่น่าแล้วพระท่านก็คงจะไม่รู้หรอกว่าฉันแอบใส่เหล้าจีนลงไปน่ะ
ไม่เป็นไรมันเป็นส่วนผสมของอาหารมันไม่ได้เป็นปัญหา
เหรอ แต่อาจารย์เบียร์
มันไม่ทำให้เมาหรอกอืม
ตอนนี้วงการแพทย์เขาบอกว่าการดื่มไวน์วันละนิดหนึ่งนะทำให้เลือดลมดี blood circulation และในเปลือกองุ่นเม็ดองุ่นมันก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นแต่จริงๆถ้าเกิดเราจะเอาทางนี้มาเราก็ต้องผิดศีล1
อืม อืม
ใน 5แล้วสิ
ไม่มันต้องดูว่าเจตนาเรากิน
สุราเมระยะ
เจตเป็นมันเจตนาเป็นเครื่องเวทแต่คำถามคือเราต้องดูด้วยไงว่าเจตนาเรากินเพื่ออะไรถ้าเจตนาเรากินเพราะว่าเรากินเพราะว่าต้องการแบบคือถ้าไม่ได้กินเป็นยาน่ะมันผิดไงแต่คำถามคือกินวันละนิดเนี่ยมันต้องวันละนิดจริงๆนะคำถามบางคนบอกว่าหนึ่งแก้วไวน์คือบางคนแก้วไวน์เท่านี้ไง
ฮะ
แก้วไวน์ใส่ลูกแก้วโหลเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยเออมันต้องดูแก้วอะไรอ่ะ
ไม่หรอก ไม่หรอก อันนั้นมันอาบแล้ว แสดงว่าอยู่ที่เจตนาเรานะถ้าเรากินเพื่อสุขภาพ
มันไม่ใช่ ใช่แต่สุขภาพบางคนก็ควบคุมสุขภาพตัวเองไม่อยู่ไงคือกินเลยเถิดไง มันไม่ใช่สุขภาพแล้วเออ
อ่ะ แล้วที่เขาขายไอ้นั่นล่ะขายยาดองอ่ะ ใส่สมุนไพร กับมะขามเปียก
ผิด ผิดอยู่แล้วนะมันแบบมีเจตนาในการขายยาเมาไงมันขายคนเดียวไหมล่ะมันไม่ได้ขายคนเดียวมันขายไม่รู้กี่คนหมดโหลอะนะ มันจะบอกไม่ขายเนี่ยมันขายนะมันมอมเมาแล้วบางคนเวลามากินมันกินเป๊กเดียวไหมล่ะมันมากินแล้วก็ฮ่าซ่าชุ่มคออย่างเงี้ยแล้วมากินอีกอย่างเงี้ย มันไม่ได้กินเป๊กมันกินเอาเมาอะนะมันกิน แทบจะโค่นล้มอีซุ้มหมอซุ้มอะไรนะซุ้มยาดองด้วยซ้ำไปอีม้ากระทืบโลงช้างกระทืบโลงอะไรเนี่ย
นาลีลำพึงอะไรอย่างเงี้ย
เออดูชื่อแต่ละชื่อเนี่ยไม่น่าเมาเลยเนาะ
ชื่อมันก็หลอกลวงเราว่ากิน
เมาตั้งแต่ชื่อแล้ว
เออถ้างั้นคนขายก็บาปสิอาจารย์
ก็เป็นมิจฉาอาชีวะเป็นมิจฉาอาชีพไม่ใช่อาชีพไม่ใช่อาชีพชอบที่พระเจ้าบอก
<sighs>
อย่าไปขาย
อ่ะแล้วเขาจะเอาอะไรเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเราไม่ขายอ่ะ
อาชีพตั้งเยอะตั้งแยะทำไมทำได้ล่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เห็นต้องขายเหล้าขายเบียร์เลยทำไมเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้ล่ะ
เอาตะหลิวตีกลับเลยต้องเอาตะหลิวตีกลับแล้ว
<laughs>
เออจริงเนาะอาชีพมีเยอะแยะทำไมไม่ทำจะต้องมาทำอาชีพที่มันผิดนะ
ใช่ มันมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องไปทำมันนั้น
อ่ะแล้วที่เขาทำ แล้วก็ทำโรงงานขายเบียร์กระป๋องขายอะไรต่ออะไรธุรกิจรวยเป็นมหาเศรษฐีเงี้ยเขาก็ขายน้ำเมานะอาจารย์
มันก็โดนอยู่แล้วมันก็ผิดไงก็หาเลี้ยงชีวิตผิดไงมันก็รับผลของวิบากกรรมไปวันนี้เขารวยแต่วันหน้าเขาก็จะมีเหตุปัจจัยหรือวิบากกรรมของเขาที่เขาไปทำอาชีพเหล่านี้
ฉันไม่เห็นเขามีวิบากกรรมอะไรเลยมีแต่เขารวยเอารวยเอา
มัน เรารู้ได้ไงเวลาขี้ไปนั่งเฝ้าเขาหรอกเขาอาจจะเป็นริดสีดวงทวารก็ได้นะใครจะไปรู้อ่ะ
อุ้ยตาย
เวลาเขาขี้เขาอาจจะเจ็บปวดเขาอาจจะเจ็บปวดก็ได้ไง
เออเขาอาจจะทนทุกข์ทรมานทุกยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออมันใครจะไปรู้เราไม่ได้ไปเฝ้าเขาอยู่24 ชั่วโมงนี่
เนี่ยเกิดมาฉันไม่เคยเห็นนะคนที่ศึกษาธรรมะนะคิดอะไรได้ลึกซึ้งสลับซับซ้อนถ้าพระอาจารย์เบียร์เลยนะคะ
<laughs> มันเป็นเรื่องจริงไหมล่ะเออบางทีเขาอาจจะมีปัญหาอะไรในชีวิตเขานอนปวดท้องอยู่ทุกวันก็ได้ออกมาต่อหน้าสื่อเขาก็อาจจะดูสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ก้างอาจจะสูงก็ได้อย่างเงี้ย
แต่ฉันนะ
เราไม่รู้ไง
ฉันยิ้มแย้มแจ่มใสฉันไม่ได้เป็นฤทธิ์สีดวงแล้วกัน
แต่ก็ดีไปไงก็อาจจะยิ่งศักดิ์ไม่ได้ทำอาชีพไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าอาชีพที่ทำอยู่ดีไหมเพราะฉันก็ทำหลายอย่าง นี่เพื่อนฉันก็มาชวนอีกแล้วเขาบอกให้ฉันเก็บหวยใต้ดินมันคิดได้ยังไงก็ไม่รู้เขาบอกว่าฉันเพื่อนเยอะ
เออ
ฉันไม่รู้จะไปตอบมันยังไงดี
ถ้าขายน่าจะลุ่งนะ
เออบ้าบอคอแตกอาจารย์เบียร์คะใกล้จะเทศกาล
ถ้าขายน่าจะลุ่งนะ